เต็มไปหมดเลยนี่พ่อพี่น้อง น้องอิ๋วเปิดไว้นี่ นี่จ้ะ ป๊าด พ่อพี่น้อง อุ้ย เยอะมากจริงๆ เลยนี่ แม่นหมดเลยนี่ ก้อนนี่พ่อพี่น้อง เห็ดเผาะนี่จ้ะ พี่จ้า ฟังพี่ก็ได้ นี่ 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 นี่ก็แม่นหมดนี่ น้องอิ๋วเปิดไว้ พี่จ้ะ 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 พ่อพี่น้องเบิ่ง อันนี้เอาแค่มุมเดียว เปิดแค่มุมเดียว สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วพ่อพี่น้องจ๋า มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะเก็บเห็ดเผาะมาพี่น้องจ๋า มา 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 เจอแล้ว เจอแล้วนี่ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ้าย แต่ว่าพี่น้องจ๋า ป๊าด พ่อพี่น้องเบิ่ง อุ้ย เต็มไปหมดเลยนี่ พ่อพี่น้อง น้องอิ๋วเปิดไว้นี่ นี่จ้ะ ป๊าด พ่อพี่น้อง อุ้ย เยอะมากจริงๆ เลยนี่ แม่นหมดเลยนี่ ก้อนนี่พ่อพี่น้อง เห็ดเผาะนี่จ้ะ เป็นหมายใหม่เด้อพี่น้องจ๋า หมายนี้บ่เคยมาจักเทื่อ นี่จ้ะ เพิ่งค้นพบหมายใหม่
แม่น
ป๊าด พ่อพี่น้อง โอ้ย พี่อ่อนๆ เลยพ่อพี่น้อง ขาวเต็มหมดพี่ พี่จ้า ฟังพี่ก็ได้ นี่ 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 นี่ก็แม่นหมดนี่ น้องอิ๋วเปิดไว้ พี่จ้ะ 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 พ่อพี่น้องเบิ่ง อันนี้เอาแค่มุมเดียว เปิดแค่มุมเดียว ยังเลาะบ่ทั่ว
แม่นครับ
มา ลุยกันเลยก็แล้วกันเนาะพ่อพี่น้องจ๋า พ่อพี่น้อง อุ้ย เบิ่ง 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 เป็นก้อนเป็นกลุ่มเลย เอานะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเด้อว่าอ่อนหรือแก่ โอ้โห
โอ้ย
อ่อนๆ เลย นี่จ้าพี่น้อง หมานคัก เอา แคกเอานี่เลยจ้ะ ป๊าด เบิ่ง อยู่เป็นก้อนเป็นกลุ่ม
แม่นครับ
เออ พี่พิมพ์เบิ่ง อุ้ยจ้ะ อุ้ย ก้อนใหญ่เลย นี่ เดี๋ยวเวลาเฮาไปเฮือน เฮาก็สิไปผ่าเบิ่งอีกเลยจ้ะ
แม่นครับ
มีอุปกรณ์เสริม ไปเห็นขวดก็เลยไปตัดขวดมา ได้อยู่บ่ ใช้ได้คือกันอยู่บ่ นี่จ้ะ แล้วมันมีอีก บางทีมันอยู่ลึกๆ ก็มี มาลงมา โอ้ย นี่ไง นี่ไง ตัวใดแก่เพิ่นก็สิเบิ่งออกอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง ตัวใดแก่ตัวใดอ่อน ทางนี้น่าจะอ่อน อันนี้น่าจะแก่ อุ้ย นี่ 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 อ่อนเพิ่นสิอยู่ในดินดีๆ ดอก นี่พ่อพี่น้องแม่นเบิดเลยเด้อ นี่จ้ะ อ่อนๆ เลย นี่จ้ะ นี่จ้ะ อ่อนทั้งนั้น อุ้ย เป็นก้อนเป็นกลุ่ม
แม่น
นะ เก็บเอาแบบนี้เลย ติดกัน เกือบแก่แล้วนะจ๊ะพี่น้อง
เอามาซ่าอีกนิดเนาะ
อุ้ย นี่นี่นี่ ป๊าดเนาะ
เนี่ย
สะออน
อยู่ลึกๆก็มีครับ
อุ้ย จักสิไปทางใดก่อนคุณ อ่อนเด้นี่พ่อพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่จ้ะ
นะ
อ่อนๆ นี่ ข้างนอกเหมือนสิเบิ่งแก่ๆ เด้ แต่ข้างในอ่อนมาก
แม่นครับ
โอ้โห เอาหม่องเดียวนี่แหละเฮา บ่ต้องไปทางใด ป๊าด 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 โหดขนาด ขึ้นขนาดนี้ บ่เบิก โอ้โห
ยังเปิด
เอาโลด จวดคัก
แม่นครับ จวดๆ เลย
โอ้ย เกิดมาบ่ได้เก็บเห็ดเผาะหลายปานนี้ โอ้ย พี่น้อง เป็นแผ่นอยู่ แต่ว่าเป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะจ๊ะ บ่แม่นเห็ดเผาะหนัง อื้อหือ เก็บอยู่ภาคใต้เด้อพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง อุ้ย เป็นก้อน
จกๆ
แงะเอาจังซี่โลดพ่อพี่น้อง เอาง่าย นี่จ้ะ
จุ่มอยู่หม่องเดียว
อ่ะ ตัวนี้แก่ คันเฮาเมือเฮาก็สิไปผ่าอีกอยู่ดอกนะจ๊ะ ปื๊ด เต็มมือ ไปผ่าว่าตัวใดอ่อนตัวใดแก่ เพราะว่ามันจังเข้าเครื่องเวลาเฮาแกง โอ้โห เอามาถึงนี่ อื้อหือ
แงะอยู่หม่องเดียว
อลังการจริง
ก้อนเป็นแผ่นเลยครับ
โอ้ย
แม่นบ่
แม่น อันเมื่อกี้นี่แม่น นี่ โอ้ เอาหม่องเดียวเลย
แม่น
เป็นก้อน อุ้ย นี่ก็แม่น
พุ่น น้องหญ้า เป็นเยอะๆ อยู่นี่นะอยู่
เชื่อเพิ่นหรือเปล่า น้องอิ๋วว่า นี่ไง
ลามเข้ามาข้างในครับ
แม่น อันนี้แก่ แก่สิเห็นได้ชัดมากเลยเนาะ ก็สีอีกสีหนึ่งเลย
แม่นครับ
นี่จ้ะ อ่อนๆ เลยอันนี้ คุณ โอ้โห ดินจนปูดขึ้น อุ้ย อ่อน น้องอิ๋วเอ็ดแฮงเกิน แตกก็จะ
แตกเลย
ว่าสิอันนั้นดินออกซื่อๆ โอ้ย อ่อนๆ ทางนี้ก็ปูดขึ้นเลย อ่อนเลยนี่ อุ้ย อุ้ย ก้อนใหญ่
เป็นกลมเป็นก้อน
กลิ้งลงมาเลย โอ้ย เป็นแมงเลย ตัวนี้เป็นฮู กะแม่นบ่นี่ อุ้ย นี่กะแม่น นี่
โอ้ย ใหญ่อยู่นี่
เม็ดใหญ่ คุณจ้ะ อยู่ในขี้ดินนี่แหละ ก็หาเบิ่ง น้องอิ๋วก็บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มามากมาย พามาส่องเบิ่งก็ยังบ่ออกสักทีพ่อพี่น้อง มันมามื้อนี้ละออก คุณจ้ะ ตามมา อุ้ย นี่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เจอเรื่อยๆเลยครับ
อุ้ย
นะ
ตั้งหลายก้อน อุ้ยไม่ใช่ไหมนี่ใช่ จังหวะนี้เบิ่งบ่ออกเลยอ่อนแก่แบบนี้จ้ะว้าย
ว้าย
แต่ว่าเฮา แหละเอาบัดเฮาสิแกงเฮาต้องผ่าเบิ่งทุกหน่วย อุ้ยนี่ไงนี่ อุ้ยเต็มเลย
โอ้ยเด้
อุ้ย อุ้ย บ่มีคำสิเว้าจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่อนๆ
อืม เด้
อืม
เด้
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย เคลียร์ให้พ่อ
นี่บอกเอาดิ เรื่อยๆ โอ้นี่แก่แล้วอันนี้ได้อยู่ พี่น้องเขี่ยหาเรื่อยๆหาเบิ่ง อันเบิ่งเพิ่นเนาะอู้ยังน้อยอยู่เลยพี่ เห็นขาวๆซั่นดอก นี่ เจอเรื่อยๆจ้ะ นี่ นี่จ้ะ มันตะกร้าได้บักได้ โอ้
เปิด
เปิดเจอเรื่อยๆจ้ะ นี่ทางนี้มันเป็นลูกแก่ๆเพิ่นเต็มไปเบิดเลย ก็เลยพากันมาเบิ่ง นี่ไงพี่น้อง
ได้มีครับ
อุ้ยพี่ เป็นก้อนอยู่ข้างในพี่จ้ะ เบิ่ง อุ้ยอ่อนๆเลย พอดีแซ่บเลย สิบ่แซ่บเท่าอันอิหยังก็เห็ดเผาะหนังบ้านเฮาดอกอุ้ย
เห็ดเผาะหนัง
อ่อนค่ะเพราะว่าเห็ดชนิดนี้เพิ่นสิอ่อนกว่าจ้ะ อ้าวอีบ่ได้เอาอันนี้มาอุ้ย
โอ้ย ยังน้อยก็มี
ยังน้อยคักเสียดาย คือขูดแล้วเพิ่นสิใหญ่อยู่บ่ล่ะบ่ใหญ่แล้ว อุ้ยอันนี้เป็นก้อนเลย อุ้ย เห็ดเผาะฝ้าย อยู่ข้างล่างน้อยๆ นี่จ้ะ มีทั้งอ่อนทั้งแก่รวมกันเลยอยู่ตรงนี้
แม่นครับ
ตัวแก่เลยจะเป็นของปีที่แล้วด้วยจ้ะพี่น้อง น้องอิ๋วเพิ่งเคยมาดอนนี้รอบแรก ครั้งแรก ปีที่แล้วมันแก่เบิดน้องอิ๋วเห็นหอยเพิ่น เห็นแต่หอยแก่ อ่ะ เบิดแล้วบ่ เบิดแท้เบิดเทียม นี่จ้ะผลงานของเราวันนี้ นี่
เห็ดเผาะ
พี่น้อง ได้เยอะที่สุดเท่าที่เคยเก็บมาเลยน้องอิ๋ว ที่เป็นเห็ดเผาะนะจ๊ะพี่น้อง ป๊าด งาม
เนี่ยเต็มตะกร้าเลยเนาะน้องอิ๋วเนาะ
แม่น
<laughs>
อ่อนๆ เลยนะพ่อพี่น้องจ๋า
แม่นครับผม
อุ้ย สะออน
เม็ดใหญ่นำ
นี่ นี่ ไปหาหน่อไม้มาแกงใส่ น้องอิ๋วมักแกงใส่หน่อไม้พ่อพี่น้อง นี่จ้ะ แซ่บๆ อ่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันเด้อจ้ะ เท่าที่หาเบิ่งกันน่ะจะบ่ค่อยมีปานใด เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่เนาะ
แม่นครับ
คิดว่าเพิ่นอาจสิกำลังขึ้น อันนี้อาจจะเป็นชุดแรกจ้ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องก่อน น้องอิ๋วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า แล้วพบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ